สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเด็กชายธนาทิพย์รัตนสุวรรณ
และผมเด็กชายชินโชติรักษาสิริกุล กลับมาพบกับรายการ BCC Check In
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราครับ
ยังไงเดี๋ยวเราลองไปชมภาพบรรยากาศ และพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรากันดีกว่าครับ ว่ารู้สึกไงกันบ้าง
เอ่อก็รู้สึกตื่นเต้นครับได้เจอน้องๆที่เพิ่งมาเรียนวันแรก แล้วก็มีกิจกรรมสนุกสนานครับ
วันนี้พาทำอะไรครับ
เอ่อมาถือป้ายแล้วก็ประกาศเสียงตามสายครับ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกรู้สึกสนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้ววันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับ
วันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันแรกการเปิดเทอมในวันแรก
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์พี่ๆกันดูนะครับ วันนี้เปิดเทอมวันแรกรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับ ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้บอกว่าแบบวันนี้เนี่ยแบบสีสันจัดเต็มมากใช่ไหมครับ มีทั้งเอเลี่ยนใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบพี่ๆสภานักเรียนมาเต้นรับเปิดเทอมด้วยนะครับผมสีสันทุกอย่างจัดเต็มมากๆ
ในวันเปิดภาคเรียนวันแรกผู้ปกครองได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็ให้น้องนอนเร็วขึ้นค่ะ จะได้ตื่นเช้าเนาะแล้วก็เตรียมกระเป๋าเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเช้าขึ้นนะคะ แล้วก็ทำอาหารให้เด็กๆ เช็คอุปกรณ์การเรียนให้ครบถ้วนหลังจากที่เด็กๆจัดตารางสอนเองแล้วอะค่ะ
ก่อนที่จะมาโรงเรียนเนี่ยคุณแม่ก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนกับน้อง เพื่อที่จะให้รู้ว่าวันวันพรุ่งนี้เรียนอะไรบ้าง แล้วก็มีการบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้ามากขึ้น
รู้สึกแบบว่ายินดีมากๆค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับที่โรงเรียน แล้วก็ชื่นชมที่แบบว่าเออเด็ก ๆ เข้ามาแล้วแบบว่ามีความสุขกับของกับพวกเรานะคะทางคุณครูทางนักเรียนทุกคนนะคะ
แล้ววันนี้มาในธีมอะไรครับ
ธีมอวกาศค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่แต่งธีมนี้ครับ
อยากให้เด็กๆที่เข้ามาแล้วมีความสุข แล้วก็เห็นพวกเราแบบว่าเออมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอะค่ะ
คุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างในวันเปิดภาคเรียนแรกนี้ครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยพอเข้ามาก็คือเหมือนกับว่าปิดเทอมกันไปนานมากนะคะ แล้วก็พอเข้ามาเด็กๆก็ยิ้มแย้มสดใสก็รู้สึกดีใจที่เด็กๆเข้ามาในรั้ว BCC อีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดเทอมวันแรกนะคะ ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องมาเตรียมงานการต้อนรับเนี่ยค่ะ ที่หนูเห็นเนี่ยค่ะลูก
ท่านผอได้มีการเตรียมตัวอย่างไรสำหรับต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนครับ
อันดับหนึ่งผอใช้จิตใจค่ะ ใช้หัวใจของเราจิตใจของเรารู้สึกความมีความชื่นชมยินดี ที่จะได้พบ นักเรียนของเราในวันนี้ สิ่งที่อยากจะเห็นคือรอยยิ้มกับความตื่นเต้นที่นักเรียนของเราแสดงออกมา แต่การเตรียมตัวนั้นจริง ๆ แล้วโรงเรียนของเราเรามีทีมครูที่ช่วยกันทำงาน และทีมสภานักเรียนที่ช่วยกันทำงาน เป็นการเตรียมตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โห เด็กๆทุกคนดู happy กันมาก ๆ เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชินโชตสำหรับวันเปิดภาคเรียนวันแรกนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับขณะทิพย์ดูแล้วเนี่ย ทั้งคุณครูเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และผู้ปกครองเนี่ย ดูมีความสุขกันทั่วหน้าเลยครับ
สมกับที่เป็นโรงเรียนแห่งความสุข School of Happiness เลยนะครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศ หรือชมกิจกรรมใดๆอีกฝากกดติดตาม BCC Check In ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ